ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบ ใช้แรงงานแลกอาหาร เมื่อนายอำเภอฉินได้ยินคำเอ่ยของนางก็ชะงักไปชั่วครู่ จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าเซียงจวินไม่เคยมีผู้ใดใช้วิธีนี้มาก่อนเกรงว่าจะไม่เหมาะสมข้าน้อยไม่กล้าแบกความรับผิดชอบนี้เอาไว้ขอรับ หลินรวนใช้ปลายนิ้วลูบถ้วยชาไปมาพลางเอ่ยว่าไม่มีผู้ใดใช้วิธีนี้มาก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะนำไปปฏิบัติใช้ไม่ได้แจกเสบียงให้ผู้อพยพอย่างไม่มีเงื่อนไขเช่นนี้หากวันใดพวกเราไม่ได้แจกเสบียงแล้วผู้อพยพเหล่านี้จะก่อปัญหาขึ้นมาหรือไม่ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่สนใจผู้อพยพเหล่านี้ทว่าพวกเราเพียงให้ผู้อพยพเหล่านี้ใช้แรงของตนเองแลกกับอาหาร วิธีนี้สามารถช่วยให้ตระกูลพ่อค้าไม่ต้องแจกเสบียงอาหารอย่างไร้ขอบเขตอีกต่อไปทั้งยังช่วยรักษาศักดิ์ศรีของผู้อพยพอีกด้วยและยังทำให้แต่ละเขตได้รับผลประโยชน์มากมาย แล้วเหตุใดถึงไม่ทำเล่า นายอำเภอฉินทำหน้าลำบากใจที่เซียงจวินเอ่ยมาก็มีเหตุผลทว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยมีตัวอย่างมาก่อนข้าน้อยไม่กล้าตัดสินใจด้วยตนเองขอรับ หลินหรวนทราบว่านายอำเภอฉินผู้นี้พึ่งพาไม่ได้ ดังนั้นนางจึงเอ่ยออกมาว่าเช่นนั้นใต้เท้าฉินช่วยข้าเชิญพ่อค้าจากในเมืองมาที่นี่หน่อยเถิดข้าจะปรึกษากับพวกเขาด้วยตนเอง เรื่องนี้นายอำเภอฉินสามารถทำได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้บ่ายเบี่ยงแต่อย่างใดทั้งยังสนับสนุนอย่างเต็มที่ ยามเว่ยพ่อค้าจากในเมืองก็มาถึงบ้านของหลินหรวนภายใต้การคุ้มกันจากบ่าวรับใช้ในจวนของพวกเขา กระทั่งมาครบทุกท่านแล้วหลินหรวนไม่อ้อมค้อมอีกต่อไป นางเอ่ยข้อเสนอของนางออกมาอีกคราทั้งยังเอ่ยต่ออีกว่าเงินของทุกท่านใช่ว่าจะหามาได้อย่างง่ายดายการแจกเสบียงถือว่าเป็นการทำความดีทว่าการทำความดีก็มีหลายวิธีเช่นกันการให้ผู้อพยพใช้แรงของตนเองแลกกับอาหารถือเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งเช่นกันและยังสามารถทำให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองได้รับการเคารพอีกด้วยความเมตตาของพวกเราจะทำให้พวกเขาตระหนักถึงคุณค่าของตนเองได้มากขึ้น พ่อค้าเหล่านี้ไม่ใช่คนโง่เขลาเมื่อได้ยินหลินรวนเอ่ยเช่นนั้นจึงรีบเห็นด้วยทันใด แน่นอนว่าการทำความดีนั้นมีหลากหลายวิธีไม่มีผู้ใดกำหนดว่าต้องแจกเสบียงอาหารให้ผู้อพยพเหล่านั้นเปล่าๆถึงจะนับว่าเป็นการทำความดีกระทั่งพวกเขาต่างก็คิดว่าคำเอ่ยของหลินรวนสมเหตุสมผลมากยิ่งนัก ดังนั้นเรื่องนี้จึงถูกกำหนดขึ้นมาเช่นนี้แล้ว หลังจากที่ตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ได้ประกาศออกไปว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะไม่แจกเสบียงแล้วหากอยากได้อาหารก็ต้องไปลงชื่อทำงานตามเพิงต่างๆหากผู้ใดเต็มใจลงชื่อทำงานแต่ละวันจะมีอาหารให้สามมื้อปริมาณอาหารขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน เมื่อกฎเหล่านี้ถูกประกาศออกมากลุ่มผู้อพยพจึงเกิดความแตกตื่นทันใด มีผู้อพยพจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกไม่พอใจ กล่าวว่าไม่เคยได้ยินกฎเช่นนี้มาก่อนเหตุใดต้องให้พวกเขาทำงานถึงจะได้รับอาหารทั้งยังเอ่ยอีกว่าการที่พวกเขาทำเช่นนี้ไม่ใช่การทำความดีทว่าเป็นการเอาเปรียบผู้อพยพ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเอ่ยอย่างไรกฎข้อนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง มีผู้อพยพบางคนไม่ยอมถอดใจคิดรอดูสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้ก่อน แต่มีผู้อพยพจำนวนมากยอมรับกฎข้อนี้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เนื่องจากหากพวกเขาลงชื่อทำงานจะมีอาหารกินครบสามมื้อแต่หากรอรับเสบียงโดยไม่ทำงานหนึ่งวันจะได้กินแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นและในอาหารจะมีเพียงข้าวกับเศษผักไม่มีเนื้อสัตว์แต่อย่างใดอาหารเช่นนั้นพอกินประทังชีวิตได้ทว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยสักนิด เช้าวันต่อมาเพิงเสบียงแต่ละแห่งก็ได้นำอาหารหลากหลายชนิดมาวางไว้โดยมีวอโถนึ่งร้อนๆมีจ๊กผักที่เคี่ยวจนข้นมีกระทั่งซาลาเปาแป้งขาวร้อนๆและแป้งข้าวโพดทอดสีเหลืองทอง เมื่อผู้อพยพเห็นอาหารเหล่านี้แต่ละคนต่างก็ตาแข็งค้างทันใดพวกเขารีบพุ่งเข้าไปหน้าเพิงแจกเสบียงอาหารอย่างรวดเร็วทว่าไม่สามารถเข้าใกล้เพิงได้เนื่องจากหน้าเพิงมีบุรุษร่างกำยืนขวางเอาไว้พวกเขาคอยจับจ้องผู้อพยพเหล่านี้ด้วยใบหน้าไม่เป็นมิตร ทันใดนั้นหลินหร่วนก็ปรากฏตัวขึ้นมาบนกำแพงเมืองในมือถือลำโพงที่ทำมาจากดีบุกแล้วเอ่ยกับผู้อพยพด้านล่างกำแพงเมืองว่าข้าคือหลินเซียงจวินการทำงานแลกอาหารนั้นเป็นวิธีที่ข้าคิดออกมาเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากทุกคนอยากจะกินให้อิ่มท้องก็ต้องลงชื่อทำงานปริมาณอาหารในแต่ละมื้อผลงานของพวกเจ้าจะเป็นตัวตัดสินผู้ที่ทำให้ดีแต่ละคนจะได้รับซาลาเปาแป้งขาวหนึ่งลูกซาลาเปาแป้งผสมหนึ่งลูกและโจ๊กอีกหนึ่งชามหากทำได้ไม่ดีจะได้รับเพียงแค่โจ๊กหนึ่งชามเท่านั้นมื้อแรกนี้ไม่ต้องลงชื่อแต่หากผู้ใดรับอาหารไปแล้ว ไม่ยอมทำงานข้าก็มีวิธีทำให้พวกเจ้ากายอาหารที่กินเข้าไปออกมาเช่นกันหากไม่เชื่อสามารถสอบถามผู้ที่ไปก่อเรื่องที่บ้านของข้าเมื่อคืนได้